เสียงแจ้งเตือนเร่งด่วนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ถูกส่งตรงถึงเจ้าหน้าที่ K nine USAR Thailand ทุกนาย เสียงที่สั่นสะเทือนใจไม่ต่างจากแรงแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูด ที่เกิดขึ้นในประเทศ myanmar และส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปถึงกรุงเทพมหานคร อาคารพังถล่ม ผู้คนสูญหายและอีกหลายชีวิตต้องการความช่วยเหลือ นี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการ chatuchak เพียงไม่กี่นาทีหลังจากการแจ้งเตือน เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยจึงถูกสั่งเตรียมความพร้อมเต็มรูปแบบท่ามกลางกระแสข่าว และภาพที่เผยแพร่ไปทั่วสื่อสังคมออนไลน์ K nine USAR Thailand ได้รับมอบหมายภารกิจอย่างเป็นทางการ เราบรรจุอุปกรณ์สื่อสาร เครื่องมือต่างๆ เวชภัณฑ์ และสิ่งจำเป็นสำหรับปฏิบัติการต่อเนื่อง รถไซเรนสีแดงแหวกฝ่าจราจรคับคั่งของเมืองหลวง โดยมีรถมอเตอร์ไซค์ของประชาชนตามเส้นทางที่ช่วยเปิดทางสู่ภารกิจชีวิต ทีม K nine USAR ถึงจุดเกิดเหตุ และเข้ารายงานตัวต่อผู้บัญชาการสถานการณ์ทันที เข้าสู่ standby mode ณพื้นที่ที่ยังคงเต็มไปด้วยฝุ่น ควัน และนักกู้ภัยจากหน่วยงานต่างๆจำนวนมาก พื้นที่ถูกแบ่งเป็น ห้า โซน K nine ทั้ง สิบเอ็ด ตัวถูกจัดชุดและกระจายเข้าสู่โซน A และโซน D Delta พร้อมกับผู้ควบคุม เสียงเห่า เสียงที่ทุกคนเฝ้ารอฟัง
เดิมใช่ไหม ของเมื่อวานนี้ นี้
K nine ของเราหลายตัวได้ส่งสัญญาณในหลายๆตำแหน่งของพื้นที่ค้นหา นำทางไปสู่จุดที่หลายชีวิตกำลังรอความหวัง ทุกฝีเท้าคือความเสี่ยง ซากปูนที่ไม่มั่นคง เศษเหล็กแหลมคม และความเป็นไปได้ของ Aftershock ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาที เครื่องจักรถูกสั่งให้หยุด เพื่อให้ K nine ได้ใช้ประสาทสัมผัสอันเฉียบคมในการค้นหาสัญญาณของมนุษย์ เมื่อเสร็จสิ้นรอบแรกของภารกิจ ทีม K nine ได้ถอนกำลังกลับสู่ Base of Operations หรือ บู พักและเตรียมความพร้อมต่อเนื่อง เสียงเรียกจากวิทยุกลับเข้าสู่ซากอาคาร ซึ่งเป็นเป้าหมาย เต็มไปด้วยความหวัง K nine อย่างน้อยสามตัวบ่งชี้ถึงสัญญาณของมนุษย์ไม่น้อยกว่าสี่จุด เสียงเห่า การหมอบและการคุ้ยบริเวณที่ได้กลิ่น ทุกสัญญาณถูกรายงานและทำเครื่องหมายโดย usar ทีมปฏิบัติการแบ่งออกเป็นผลัดๆเพื่อคงกำลังให้พร้อมในทุกเวลา แบ่งเป็นชุด A B และ C วนเวียนรับช่วงกันอย่างเงียบงัน แต่มั่นคง เสียงวิทยุเป็นสายใยเชื่อมระหว่างฐานบัญชาการกับทุกชีวิตในพื้นที่ค้นหา ทุกการเคลื่อนไหวของ K nine ถูกติดตามอย่างใกล้ชิด และในทุกการเห่าหรือการหมอบลงของพวกเขาคือความหวังของผู้รอคอย K nine บางส่วนได้เดินทางไปยังเต็นท์ที่พักของญาติผู้ประสบภัย หลายคนเดินเข้ามาทัก พูดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง คำพูดที่เรียบง่าย ฝากด้วยนะคะ K nine เสียงนั้นกลายเป็นแรงผลักดันที่พาพวกเราก้าวต่อไปในทุกซอกหลืบของซากตึกพังถล่ม ทุกครั้งเมื่อเสียงเครื่องจักรหยุดลง ช่องอากาศเปิด และการร้องขอจะเกิดขึ้นจาก usar เพื่อให้ K nine เข้าปฏิบัติงาน และทุกครั้งที่ K nine เข้าไป พวกเขาจะกลับออกมาพร้อมสัญญาณที่มากกว่าการค้นหา นั่นคือความเข้าใจพื้นที่และตำแหน่งผู้ประสบภัยที่ยืนยัน วันแล้ววันเล่าที่ K nine ส่งสัญญาณในจุดใหม่ๆ นำไปสู่การค้นหาผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ในขณะที่เสียงตอบรับจากสังคมเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่แค่คำขอบคุณ แต่เป็นการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อาหาร น้ำ พัดลม ผ้าเย็น ไฟฉาย ถุงมือ และอีกนับไม่ถ้วนของความเมตตา ในพื้นที่ว่างในศูนย์การค้า เจ เจ Mall กลายเป็นที่พักชั่วคราว ร้านค้าในละแวกนั้นเปิดน้ำ ไฟ ให้ K nine เข้าใช้งานเหมือนบ้านชั่วคราว กรงสุนัขที่ขาดถูกนำมามอบให้โดยผู้มีน้ำใจ และทุกสิ่งนี้เองที่ช่วยประคองให้ภารกิจยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง จนกระทั่งรุ่งเช้าวันที่หกเมษายน ขวัญและกำลังใจสูงสุดได้หลั่งไหลมาอย่างเปี่ยมพระเมตตา K nine USAR Thailand ได้รับพระราชทานกำลังใจและพระราชทรัพย์จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พร้อมสุนัขทรงเลี้ยงเรือเอก เอ็ม ไอ ซิกซ์ เพื่อสนับสนุนภารกิจอันทรงเกียรติที่พวกเราปฏิบัติอยู่ณพื้นที่ภัยพิบัติใจกลางเมืองหลวง หลังจากได้รับกำลังใจอย่างล้นพ้น K nine USAR เข้าออกพื้นที่เพื่อปฏิบัติงาน ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากสัตวแพทย์ผู้เสียสละจำนวนมาก ตลอดเวลารวมทั้งก่อนและภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจในแต่ละครั้งในแต่ละวัน ช่วงค่ำของวันนั้น ในขณะที่พวกเรากลับออกมาจากการปฏิบัติงาน และยังไม่ได้ล้างตัวที่เปื้อนฝุ่นปูน เราได้รับทราบคำวิพากษ์วิจารณ์จากข่าวที่ไม่เป็นจริงบางประการ ซึ่งบั่นทอนกำลังใจเป็นที่สุด เราเงียบงันอยู่พักใหญ่ และหยัดยืนขึ้นมาด้วยหลักการสากลในการบริหารอารมณ์ท่ามกลางสถานการณ์ เราได้ข้อสรุปว่า K nine USAR ไม่หวั่นไหว เพราะเป้าหมายของเราคือชีวิต เป้าหมายของเราคือความจริง เป้าหมายของเราคือศรัทธาในหน้าที่ที่ได้รับการมอบหมาย และเราได้ให้ความกระจ่างต่อสังคมได้พิจารณา โดยในที่สุดได้รับความเข้าใจและกำลังใจอย่างท่วมท้นจากสังคมให้พวกเราทำหน้าที่ต่อไปเช้าวันต่อมานับเป็นวันสุดท้ายของปฏิบัติการ K nine USAR เข้าค้นหาตั้งแต่เช้ามืดในโซนบราโว โดยมี K nine ซาฮาราและ K nine เพเล่จากประเทศแคนาดาเข้าร่วมค้นหา ณ จุดที่ยังไม่เคยมีการเข้าถึงมาก่อน โดยทั้งสองตัวได้ระบุตำแหน่งเดียวกันอย่างชัดเจน และเคลื่อนกำลังไปยืนยันตำแหน่งในโซนชาลีอีกครั้ง ซึ่งต่อมาทราบข่าวว่าพบร่างผู้ประสบภัยในจุดที่สุนัขยืนยัน ปฏิบัติการเช้านี้สิ้นสุดลง K nine และเจ้าหน้าที่ทุกนายยืนเข้าแถวหน้ากระดาน หน้าซากอาคารพังถล่ม แสดงความเคารพและไว้อาลัยต่อดวงวิญญาณของผู้จากไป ปฏิบัติการ chatuchak ได้ยุติลงอย่างเป็นทางการ พร้อมคำแถลงจาก K nine USAR Thailand ถึงเหตุผลและความเหมาะสมในขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านการค้นหาสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู รวมทั้งการคืนสภาพพื้นที่ ในเวลานั้นมีประชาชนที่ให้ความรัก ความศรัทธาต่อพวกเรา มาร่วมส่งกำลังใจส่งพวกเรากลับบ้าน ในวันถัดมา พวกเราส่วนหนึ่งได้ทยอยตรวจสุขภาพอย่างละเอียด ตามหลักปฏิบัติสากล ณ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพพิมาน ผลการตรวจยืนยันว่า K nine ทุกตัวแข็งแรงดี ยกเว้นเพียงบางตัวที่มีอาการหลอดลมอักเสบเล็กน้อย ซึ่งได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมสัตวแพทย์ โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ หลังกลับถึงที่ตั้ง K nine USAR นำอาหารและของใช้ที่จำเป็น ที่ได้รับจากน้ำใจประชาชน ไปมอบให้กับศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้าน นครชัยบุรินทร์ ที่นั่นมากกว่า แปดร้อย ชีวิต ได้รับการส่งต่อความรักที่เคยหลั่งไหลมายังพวกเรา และพวกเราได้ส่งต่อให้กับพวกเขา ในการปฏิบัติภารกิจและหลังภารกิจเสร็จสิ้นในครั้งนี้ K nine USAR Thailand ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์ เพื่อสนับสนุนการรักษาสุขภาพของสุนัขปฏิบัติงาน และเพื่อการดำเนินภารกิจในอนาคต ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม และเป็นขวัญกำลังใจสูงสุดแก่คณะทำงานและองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ K nine USAR Thailand หากมีความดีใดๆที่เกิดขึ้นจากปฏิบัติการในครั้งนี้ K nine USAR Thailand ขอมอบคุณงามความดีทั้งหมด เป็นกำลังใจต่อผู้ประสบภัย ญาติผู้สูญเสีย และกุศลกรรมที่ส่งไปยังผู้เสียชีวิตทุกท่าน และที่สำคัญขอส่งพลังใจแด่นักกู้ภัยทุกท่านที่ยังปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ เพราะทุกท่านเหล่านั้นคือผู้ที่เสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ และทุกชีวิตที่ยังรอความหวัง สิบเอ็ด วันสำหรับปฏิบัติการ chatuchak คือวันที่ K nine USAR Thailand ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อเป้าหมายในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามเจตนารมณ์อันมั่นคงยาวนานของพวกเรา เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นได้ เพราะแรงสนับสนุนจากประชาชนในสังคมเสมอมา พวกเราตระหนักดีว่า พวกเราเป็นเพียงองค์กรเล็กๆ ในภารกิจเพื่อมนุษยธรรมอันยิ่งใหญ่ และถึงเวลาที่พวกเราจะขอพักผ่อนสักระยะ และเตรียมความพร้อมไว้เสมอ เพื่อปฏิบัติการหากเมื่อมีการร้องขอ ทุกพื้นที่ในโลกในนาม usar Thailand